ถ้าคุณอยากรวยนะ อย่าฟังคนที่มีเงินแค่ล้านเดียวคนจะบอกโอ้นี่มีเงินล้านต้องไปฟังเขา ผมจะบอกว่าวิธีการของเขายังเป็นวิธีการที่ชนชั้นกลางอยู่วิธีการที่ play safe อยู่ คือในการที่คุณจะรุ่งหรือคุณจะรวยได้มากๆเนี่ยคุณต้องเลือกระหว่าง สอง วิธีคือ play small กับ play big play small เนี่ยคือเล่นเกมเล็ก ซึ่งคนที่ได้ล้านหนึ่งหรือว่าต่ำกว่าสิบเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เล่นเกมเล็ก คือคนเหล่านี้ไม่คิดใหญ่ คิดเล็กๆทำทีละก้าวก็ดีไหมทำทีละก้าวเป็น small step ค่อยๆก้าวค่อยๆขึ้น ซึ่งพวกนี้คือ play small แต่คนที่คุณจะขึ้นในระดับหลักร้อยไปพันหรือบางคนจากพันไปหมื่นนะ พวกนี้คือเป็นคนที่เล่นเกมใหญ่ คือเขาไม่ได้ play safe play safe คือการเล่นเพื่อความปลอดภัย play safe อย่างเดียว แต่เขา take risk คือเขายอมที่จะเสี่ยง เขาไม่ได้คิดว่ามันจะมี สอง แบบ เมื่อก่อนผมบอกว่าคุณต้องเลือกกันระหว่าง play to win กับ play not to lose play to win คือเล่นเพื่อชนะ play not to lose คือเล่นเพื่อไม่แพ้ แต่วันนี้ผมมีคำศัพท์ใหม่คือ play to dominate คือเล่นเพื่อคุมวงการ เล่นเพื่อเป็นเบอร์ต้นของวงการ เล่นเพื่อเป็นเบอร์หนึ่งของวงการ เขาไม่ได้คิดถึงแค่เขาจะแพ้หรือเขาชนะนะ แต่คิดว่าเขาจะกลายเป็นเบอร์หนึ่งของวงการได้ยังไง เป็นเบอร์หนึ่งที่กวาดตลาดทั้งหมดได้ยังไง นั่นคือคนที่คิดแบบคนเกินร้อย เกินร้อยล้านหรือเกินพันล้านไปแล้ว เขาคิดแบบนั้น ดังนั้นคุณฟังคำแนะนำของใครเนี่ย คุณต้องคิดดูดีๆนะว่าเขาแนะนำคุณ base จากอะไร base จากความกลัวหรือเปล่า หรือว่า base จากการคิดใหญ่หรือเปล่า ถ้าคุณมั่นใจกับคนคนนี้นะ คุณเลือกฟังเขาร้อยเปอร์เซ็นต์การฟังแล้วจำไปจำมา ฟังคนนี้มั่งนี่คนนั้นนู่นหน่อยคนนี้มันจะทำให้คุณงง เพราะวิธีการของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เนี่ยคือเคล็ดลับคุณกำลัง play small หรือคุณกำลัง play big อยู่ตอนนี้